นีโอวินเดอร์สวัสดีค่ะ ดิฉันสุวรรณีเหลืองอ่อน อยู่จังหวัดจันทบุรี มีอาชีพค้าขายคือเป็นแม่ค้าขายข้าวต้มค่ะ ปัจจุบันนี้คือมีปัญหาในด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ คือเป็นความดันสูง แล้วก็เป็นไทรอยด์เป็นพิษ เป็นริดสีดวง เป็นมากค่ะริดสีดวงอะแล้วปัจจุบันนี้ก็ได้รักษากับหมอมาตลอดค่ะ แต่ก็คือรักษาเนี่ยสองเดือนจะเจาะเลือดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วหมอก็จะจ่ายยามาให้ทานทุกครั้งค่ะ ก็ไม่ดีขึ้นค่ะ ทรงตัวอยู่อย่างนั้นละค่ะ สุขภาพ จนกระทั่งว่าได้มาเจอเจอผู้แนะนำได้มาแนะนำก็คือผอ.น้ำฝน ได้แนะนำมาเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์อาหารสกัด อาหารเสริมนะคะ ของ Neo Winder ค่ะ ว่าพี่สุขภาพไม่ดีเนี่ย ก็ลองซื้อผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยลองมาทานดูไหมคะ เผื่อจะได้ดูแลสุขภาพเผื่อมันจะดีขึ้น เพราะพี่เองก็ลองมามากแล้ว เป็นมามากก็คือหลายสิบปี จะพูดไปเนี่ยก็ยี่สิบกว่าปีนะคะ ริดสีดวงเนี่ยเป็นมากเลยค่ะ เป็นก่อนเขาหมดเลยทีนี้ก็ดิฉันก็คิดว่าเออก็น่าจะลองเนาะ มันไม่เสียหายตรงไหนเราลองแล้วเนี่ยเผื่อสุขภาพมันจะดีขึ้น เพราะเราก็เป็นมากแล้ว ฉันก็เลยเอามาทดลองดูมาทานดู พอทานระยะขั้นแรกเนี่ยดิฉันทานไปได้สองเดือน ฉันก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราทานไปเนี่ยเนาะ คอที่มันเคยโตเป็นลูกมะนาวอ่ะ มันก็ยุบลงแล้วค่ะ แล้วก็ความดันไปตรวจไปเช็ค ก็ไม่เป็นแล้วค่ะปกติ ริดสีดวง ริดสีดวงที่เคยเท่ากับลูกมะนาวนะคะ เวลาเข้าห้องน้ำเป็นคนท้องผูกค่ะ มันจะออกมาค่ะเหมือนเป่าลูกโป่ง แต่ตอนเนี้ยยุบแล้วค่ะ ยุบเหลือเท่านี้แล้วค่ะ น้อย แล้วไม่ทรมานค่ะ ไม่เจ็บ ไม่แสบ เลือดไม่ออกแต่ก่อนเลือดออกเยอะค่ะ มันเจ็บจนชนิดว่าอยากจะร้องไห้เลยค่ะ มันทรมานไม่อยากเข้าห้องน้ำเลยอ่ะ แล้วคุณนะคะลองคิดถึงสภาพดูทุกคนเคยเป็นน่ะ เวลาเขาบานออกมาแล้วเนี่ย เวลาเราถ่ายอ่ะ เราจะต้องทำความสะอาด โดนน้ำก็แสบ แล้วเราจะต้องเอาเขากลับเข้าที่เนี่ย มันลำบากมากนะคะ ลำบากสุดๆเลยค่ะ แล้วก็แต่ปัจจุบันนี้ไม่เป็นไรแล้วค่ะ มีความสุขดีค่ะ ร่างกายสุขภาพก็ดีขึ้น ไม่ทรมานเหมือนก่อน แต่ดิฉัน ก็ยังจะต้องทานอยู่ไปเรื่อยๆค่ะ ทานไปจนฝ่าจะเป็นปกติเหมือนเดิมนะคะ ดิฉันก็ต้อง บอกว่าแต่ก่อนน่ะผอมค่ะ ไม่ได้ร่างกายหน้าตาแจ่มแจ่มใสและก็จะ มีเนื้อมีหนังอย่างทุกวันนี้นะคะ ที่เป็นริดสีดวง เพราะว่าเป็นมากมาหลายยี่สิบปีค่ะ ยี่สิบปีกว่าๆเลยนะคะริดสีดวงเป็นมากค่ะบานทะโลก คือเป็นจนผอมค่ะ กับไทรอยด์บวกไทรอยด์มาทีหลังค่ะ ผอมผอมดำผิดรูปผิดร่างจนเพื่อนถามว่าไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมได้ผอมขนาดนี้ก็บอกเป็นไทรอยด์เป็นพิษและเป็นริดสีดวง แต่ก็ เขาก็ไม่ว่าไงหรอกค่ะ แต่ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ประทับใจค่ะ ประทับใจที่ว่าสุขภาพดีขึ้น สุขภาพดีขึ้นร่างกายดีขึ้น ประทับใจกับอาหารสกัดผลิตภัณฑ์ Neo Winder อาหารเสริมนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอ่อผอ.น้ำฝนแล้วก็บริษัท Neo Winder อาหารสกัดอาหารเสริมนี่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้ดิฉันมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง และมี ไม่ต้องไปทรมานกับที่เคยผ่านมานะคะ ตั้ง ยี่สิบ กว่าปีค่ะ แล้วก็ถ้าใครเกิดสนใจนะคะ อยากจะสอบถาม อยากจะทราบข้อมูลว่าดิฉันน่ะเป็นอย่างไรมั่งกับเกี่ยวโรคกับที่ว่าเป็นอยู่นี่ถ้าใครเป็นอย่างดิฉันสอบถามมาได้ค่ะ ที่เบอร์ของ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ห้า นะคะ สุวรรณีเหลืองอ่อนค่ะ สวัสดีค่ะ